ครับสวัสดีครับผมกรคนกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตองุ่นหลังบ้านนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการ พรุนกิ่งรอบที่3นะครับ ผมได้ทำการตัดพรุนกิ่งเมื่อคืนครับตอนเย็น แล้วก็ได้ฉีดล้าง โดยใช้ยาป้องกันเชื้อราแล้วก็ ยาป้องกันเพลี้ยไฟนะครับ ฉีดล้าง แล้วก็ตอนเช้าได้ทำการฉีดพ่นดอแม็กนะครับ แล้วก็ ให้ปุ๋ย2577แล้วก็ฉีดน้ำนะครับ ก็หลังจากนั้นก็รอลุ้นนะครับว่า การแตกตาดอกจะ ได้ ผลไหมครับ ได้เห็น ช่อดอกไหมครับ หรือจะเห็นแต่ยอดก็มารอลุ้นกันต่อไปนะครับ อันนี้เป็น รุดผลิตนะครับ ดู ตาดอกของรุดผลิตนะครับ อันนี้ก็เป็น ไซมัสนะครับ ดูตาดอก กำลัง เริ่มเป็นเม็ดข้าวโพดนะครับ ถ้าผม รออีกนานเดี๋ยวมันจะ แตก ตาดอกนะครับ ผมก็เลยทำการพรุนเลยครับ นี่เป็นไซมัสนะครับ ตาดอก จะพุนอยู่ที่7-9 ตานะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง หน้า ฝนนะครับ ก็ รออีก 7-15 วันนะครับ รอรุ่นการ แตก ตาแล้วว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับ จะได้ ผลผลิตดังที่ตั้งใจไว้ไหมครับ ส่วนกิ่งก็จะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เสียบ นะครับ เก็บไว้ในตู้เย็นครับ อันนี้เป็นไซมัสนะครับ เก็บไว้ติดตานะครับ กำลัง ทำ ต้นพันธุ์อยู่นะครับ มาดูต่อที่องุ่นหลังบ้านนะครับ ที่ปลูกในที่โล่งแจ้งนะครับ ก็ช่วงนี้กำลังงดน้ำอยู่ครับ ก็ หลังเริ่มแก่ นะครับ ใบเริ่มแก่เริ่ม นะครับ ก็คือผมจะ มีกำหนดการ ว่าจะพ่นกิ่งวันอาทิตย์นะครับ ที่จะถึงนี้นะครับได้ทำการพ่นกิ่ง ครับ เริ่ม แก่ ใบเริ่มแก่นะครับฟังเสียงครับ นี่ครับใบเริ่มแก่เช็คได้ที่ใบนะครับ แล้วก็เช็คดูที่กิ่งนะครับว่า กิ่ง เข้าสีแก่แล้วก็ตาปูดเป่งนะครับ นี่ครับ ก็รอ เพราะว่าช่วงนี้ทำงานได้ทำการงดน้ำอยู่นะครับ ของผม เป็นดินบ่อลูกรังนะครับก็สามารถ10 วันถึง15 วันก็ งดน้ำก็ใช้การได้นะครับ เช็คดูดินนะครับ ดินก็เริ่ม นั่นนะครับ ก็สามารถพ่นได้แล้ว ช่วงนี้ พ่นรอบนี้ จะเป็นหมู่หรือจ่าก็ มารอติดตามชมกันนะครับ กำลังใบเริ่มแก่เริ่มฮะ ดู ตาดอกครับ สุดท้ายนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มารอลุ้น กันนะครับว่าจะได้ ช่อดอกหรือยอดนะครับ ครับรอลุ้นกันต่อไปครับผมอีก15 วันเจอกันครับผมครับสวัสดีครับ